สวัสดีครับทุกท่าน ผม OxzyCool012 นะฮะ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Dread Out Demo นะฮะ ก็ เห็นใน เล่น live Steam มันบอกนะฮะว่า เป็นเกมสยองนะครับ ก็ผมจะมาลองเล่นดูสักหน่อยนะฮะตัวนี้เป็นแค่ demo นะ ยังไม่ได้เป็นตัวเต็ม ก็ ดูแล้วแบบ น่ากลัวนะฮะ หลอนดี ก็กูว่าจะเอามาเล่นดูว่าทั้งที่ชีวิตกูเกิดมากูไม่เคยเล่นเกมหลอนเลย ไม่เคยทำรีวิวลงอยู่ช่องเลย ก็จะ ครั้งนี้ครั้งแรกอ่ะกูจะลองเล่นดูสักหน่อย อะไรวะ กูเอาชื่อเวอร์ๆหน่อย โอเค loading เกม นะฮะ เฮ้ย โทรศัพท์สั่น ไม่ใช่โทรศัพท์กู โทรศัพท์เกม โธ่ แม่ง สัตว์นึกว่าโทรศัพท์กูสั่น ไอ้เชี่ย ตอนนี้บรรยากาศมันก็เป็นใจ อะไรแม่งก็คิดด้วยเฮ้ย นี่คือ ตัวเราใช่ไหมเนี่ย โอ้อยากเอากลับบ้านนะ หนูจะเอากลับบ้าน โทรศัพท์สั่นอะไปรับสิ เอา ให้กูเดินไปรับใช่ไหมเนี่ย แล้วแต่โทรศัพท์มือถือไหน อยู่นั่นใช่ไหมโทรศัพท์ โอ้โทรศัพท์มาตกอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย รับสิ ใครโทรมาเอ่ย โอ้นี่เพื่อนมึงเหรอ
Thank God, Linda.
ทำไม มึงน่ากลัวจังเลย
What took you so long to pick up? Where are you? Are you all right? We're all dying waiting for you to get here.
หน้าเพื่อนคุณน่ากลัวจังเลย
Thank God, Linda.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
What took pick up? Where are you?
เฮ้ย
Right?
เฮ้ยเฮ้ย
We're all dying waiting for you.
อย่า อย่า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 
We're all dying. We're all dying.
อย่าอย่า เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้เมื่อกี้เป็นอะไรอะฮะกูไม่เห็นนะเมื่อกี้กูหลับตานะจ๊ะแม่งได้ยินแต่เสียงอะ กูออกไปเบาเสียงก่อนดีกว่า เสียง เบาแม่งลงต่ำๆเลยโอเคอย่างเงี้ยดีมาก โอ้โหต่ำได้ที่สุดแล้วนะเนี่ย อ๋อ กดเมาส์ขวาเพื่อเอาขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ โห นี่รูปเหรอวะเนี่ย รูปน่ากลัวมากเลยนะฮะ กูจะยังไงต่อ เดินไปเรื่อยๆ เมื่อยแล้วก็หยุดนะฮะ ประตู โอ้ เปิดประตู ดูสิดู มีอะไร อยู่ตรงนั้น อะไร อะไร อย่าเลย ปิดประตู ปิดประตู ไม่ต้องดู กูจะนั่งอยู่ในนี้แหละ กูไม่ออกไปแล้ว กูจะรอจนเช้า เราไม่ออกไปไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องไม่เดินนะ ต้องจำใจเปิดประตูแล้ว ต้องออกไปถ่ายรูปอีดวกนั้น ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูป ไม่พอใจอีกใช่ไหม กูปิด กูถ่ายรูปแล้ว ถ่าย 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 มึงไม่โพสท่าสักหน่อยอ่ะ ไอสัตว์ โหย อีเหี้ยเอ้ย มึงจะให้กูเดินเข้าไปใช่ไหม มึงจะให้กูเดินเข้าไปใช่ไหม โอเค กูเดินเข้าไปแล้วถอดหูฟังปิดตาจบข่าว เอ้ย เดินไปนู่นแล้วนะฮะ เดินไปนู่นแล้ว แล้วอีนี่ก็ปวดหัวฮะ เป็นไรมัน เอ้ย อย่า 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 อย่านะ อย่านะ ไม่ใช่ไปโผล่มานะ ก้มไปเก็บโทรศัพท์นะฮะ ใครวะ มึงยืนมองหน้ากูด้วย โอ้โห ถ่ายรูปหน่อยจ้ะ หวัดดี เอา เฮีย อีดอก มึงอย่านะ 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 ไปไหนแล้วอะ โอ้โอ้ อยู่ตรงนั้นอยู่เลย อย่านะ มึงอย่านะ กูจะถ่ายรูปมึง ก็เอาไปลงเฟซบุ๊ก มึงไม่โพสท่าสักหน่อยแหละ สัตว์ เราต้องเข้าไปในซอยนี้ใช่ไหมเนี่ย งั้นกูก็ ปิดถอดหูฟัง โอเค ดี เฮ้ย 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 มึงอย่า มึงอย่ามานะ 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 มึงอย่ามา มึงออกไป มึงออกไป เป็นไงล่ะมึง ต้านทานแสงแฟลชไม่ได้ใช่ไหมล่ะ สะใจ ไม่มีอะไร เราต้องไปต่อนะครับ ต้องไปต่อ โอ้โห นั่นใช่ผีหรือเปล่าวะ ถ่ายไว้ก่อนนะครับ จุ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอ้โห อย่าเลยดีกว่า อย่าไปเลย โอ้ย สัตว์ กูจะยังไง กูจะยังไงดี ยังไง ดี เออเออตกใจแล้วคนมันหายไปไหนกันหมดวะ เดินอยู่คนเดียว เดินอยู่คนเดียวได้ยินไหม เสียงเงาไม่ต้องนะกูร้องเพลงนี้กูไม่ต้องมานะกูไม่ได้ขอให้มึงมานะมึงไม่ต้องมานะมึงไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมานะมึงไม่ต้องมาคุณถอดหูฟังดีกว่า ตอนนี้เราก็ถอดหูฟังแล้วนะฮะ เอาไม้ยื่นเข้าปากนะครับจะได้ยินเสียง โอเคมึงไม่มีอะไรใช่ไหมเดินเข้าไปแล้วนะมึงไม่ต้องมา เอา ไปไม่ได้ ต้องวิ่งมึงวิ่งได้แค่นี้เหรอเนี่ย โอ้โห กูกลัวนะเว้ย มึงวิ่งไปเลยวิ่งนั่นแหละนั่นแหละดีมากซาร่าวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยสนามเด็กเล่นนี่หว่าไม่มีอะไรมึงวิ่งไป เร็วๆแล้ว ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อ ไปต่อเอา ใช่ตรงนี้บอกว่า วิ่งสิ วิ่งวิ่งไปสิน้องวิ่งไปเลยวิ่งไป ไอ้เหี้ย ทางไหนวะเนี่ย สัตว์ กูลนหาที่ก่อน แพง แพงมึง ไหน แพง เฮ้ย โอ้โห เราค้นพบที่ลับแล้วนะครับตบมือเย้ ถุยไอ้เหี้ยกูเสียใจมันเหรอ โอ้โห ส่องอยู่รอบ เฮ้ยลนหาที่แล้วกูไม่อยากเจอก็ส่องหา อะไรวะ อ่านไม่ออก เฮ้ย จะเข้าไปทำไมเรา ไม่มีอะไรเอาเฮ้ยพ่อมึงตายยุงเหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงสิตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปไกลไป กูจะถ่ายรูปมึงนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหายไปแล้วนะฮะ ไม่มีอะไร ไปยังไงต่อวะ ไปทางไหนต่อวะ ไปทางไหนต่อเอ่ย เฮ้ย ใครมาเคาะเหี้ยอะไรแถวนี้วะ นะครับ ก็ ยังไงต่อวะเนี่ย มึงหยุดเคาะทีเถอะไอ้สัตว์ แม่ง สงสัยกูคงต้องไปทางนั้นใช่ไหมเนี่ย โห เหี้ยนี่ก็เคาะคุยเลยวะ กูขอเอาไมค์กูขอเอาออกนะ โอเค โห กูรู้เลยว่าในนี้มันต้องมีอะไร เฮ้ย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  โอ้มึงดี ตลกไหมสัตว์ สวัสดีจ้า ไม่มีอะไรนะ เราเข้ามาเพราะว่าเกมมันดำเนินเรื่องนะ กูไปทางนี้แม่งเลยสัตว์ อื้อหือนั่นไงแม่งไม่มีอะไร มาต้องร้องเท่าไรเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร กูต้องเข้าไปใช่ไหม เข้าไปก็ได้ เข้าไป หมีน้อยหวัดดีจ้ะ โอ้โห โดนทารุณกรรมนะ มึงโหดร้ายมาก ใครทำเนี่ย ถ่ายรูปไว้ก่อน เอาไปลง Facebook แอปหน่อย แอปหน่อย เอ้ย โพสท่าหน่อย เร็วสิ โพสสิ ไอสัตว์ เออ เฮ้ย ออกไปดีกว่า เฮ้ย เออ อีกแล้ว กูต้องไปใช่ไหมเนี่ย ยืนอยู่ตรงนั้นเลย ไม่ กูไม่ไป ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย มึงโพสท่าหน่อยดิวะ มึงจะยืนนิ่งนำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงส่งนิ้วหน่อยก็ได้นะ โอ้ โอ้โห โอ้ อีสัตว์ อีสัตว์ ว้าว กูไม่ไป กูอยู่ในห้องนี้ดีกว่า นอนหมีน้อย เราไปอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ โอ้ หน้าตาก็โอเคนะ จะเอากลับบ้านเนี่ย โอ้ ยืนหันซ้ายหันขวา โอ้ สุดยอดนะ เรา เฮ้ยสวิตช์ไฟใช่ปะวะใช่แล้วกดเปิดเปิด เปิดเปิดดิเปิด เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะกูต้องออกไปอีกแล้วใช่ไหมวะ กูออกไปก็ได้เว้ย เหี้ย <laughs> มึงอย่าทำอะไรกูนะมึงอย่านะมึงอย่านะ มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่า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  เฮ้ย
You! What are you doing here?
มึงคุยมึงพูดได้เหรอ หัวเราะหัวเราะเหี้ยอะไรสัตว์ อะไรวะ Who are you? You are not my friend. I don't know but the bitch is here. หัวเราะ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  หัวเราะพ่อมึงไงสัตว์
If I'm not your friend, then who am I?
If I'm not my friend when
A ghost?
who am I a ghost เออมึงอะผีเมื่อกี้กูถ่ายรูปมึงไม่โพสท่ามึงไม่จิตวิญญาณ
Come on, follow me.
Come follow me. No, you are not my friend ไหมไม่เอาเดี๋ยวเจอภาพหลอนโอเคก็โอเคว่ะ อืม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  โอ้ยอีเหี้ยมึงจะรีบวิ่งไปไหนวะ กู อ้าวหายไปแล้ว โธ่ โห เฮ้ย สัตว์เอ้ย เฮ้ยกูจะไปดีไหมวะเนี่ย ลนหาที่อีกแล้วกูแม่ง กูจะขึ้นไปดีไหมวะ ถ่ายรูปสภาพบ้านก่อน เอาเป็นว่านะฮะ <coughs> เรามาต่อ part 2ดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเวลากูพักทำใจนิดหนึ่ง ดูหน้าไอ้นี่ก็คงจะหายแล้วนะ <laughs> สวัสดีจ้ะน้องอยากเอากลับบ้านมากเลย อยากเอากลับบ้าน <laughs> สวัสดีน้องมีแฟนยังอะ ใส่หน้าแสดงว่ายังไม่มีเป็นแฟนพี่ไหมโอเคช่างมันเถอะ <laughs> นะฮะ กูคุยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียว เอาเป็นว่าตอนนี้3 ทุ่มยังไม่เหมาะกับเวลายังไม่เหมาะเวลากับการเล่นเกมนี้นะฮะ ก็ กูว่าเล่นพรุ่งนี้ตอนเช้าดีกว่าพอจะได้แม่งตอนกลางคืนปิดไฟเหี้ยอะไรแม่งเอ้ยนะครับก็ สวัสดีทุกท่านมาต่อกันเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งประตูเปิดได้ ห้องน้ำห้องน้ำกูว่าพอเหอะกูว่าพอเหอะพอดีกว่านะครับมีขันนี่เออพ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 อนะฮะ ก็ พอละ สวัสดีครับ ตอน part 2